สวัสดีค่ะก็พบกับช่องเดอะแป้งทอยช็อปกันอีกแล้ว วันนี้จะมาสอนวาดรูปอะไรก็ได้ที่เราวาดเป็นเนาะ อุปกรณ์ก็จะมีปากกา อันนี้นะคะและก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ถ้ามีเสียงกวนขออภัยนะคะ คือเราทำงานเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะ แม่ก็ดู การทำดอกไม้นะคะ ซึ่งมันง่ายสำหรับเรา นี่เนาะเดี๋ยวให้ดู ก็เตรียมประมาณแค่นี้เนาะ นี่นะคะแม่ของเรา โอเค มากันเลยนะคะ เราจะว่า คือข้างหลังมีแต่ผ้าไม่ต้องสนใจนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการวาดกันเลย ก็เพื่อนๆก็สามารถเตรียมกระดาษรองกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมนะคะ เพียบขออภัย โอเค ก็วาดเป็นพวกการ์ตูนแล้วกันเนาะ เราขอใช้เป็นอันนี้แล้วกันเนาะ
ไอ้นี่แม่ไปไหนอ่ะ
โอเค เมื่อกี้เราคุยกับแม่ต้องขออภัยนะ ถ้าไม่เสียก่อนขออภัยถ้าคลิปนี้ไม่ดีไงขออภัยนะคะ นี่อันนี้เป็นของเรา อันนี้คือชื่อเรานะคะ เราอยู่ป.4 นะคะ จะขึ้นป.5 แล้วอีก 2-3 ปี
อีก2-3 ปี
อีก1 ปีนะคะ ก็จะเอ้ย อีก2 เดือน <laughs> บัมมา เราอยู่โรงเรียนชุมชนนะคะ พิชิตปิตยาลาภ เรามาลองกันเลยนะคะ มาลองกัน โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมีไม้บรรทัดด้วยนะคะ แล้วก็ ที่ปั๊มก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะมาปั๊มซึ่งเป็นของว่าเราวาดเองนะคะ โอเค ก่อนอื่นเราต้องตีเส้นนะคะ ตีกรอบก่อนเลยนะคะ ซึ่งเราจะเขียนว่าเป็นแป้งวาดเองนะคะ เราไม่ได้ตีเก้นเราไม่ได้ตีเส้นนะคะ แต่เราจะเขียนเฉยๆเนาะ โอเค ลายมือจะช่วยนะ ขออภัยเพราะขี้เกียจ ซึ่งถ้าเรามีตัวแบบดูแล้วก็ดูได้เนาะ ถ้าไม่สวยก็ขออภัยเพราะไม่สวยอยู่แล้ว เราก็ใช้ คำว่าเลิศ นะคะ เลิศ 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 ปั๊มลงไป อุ๊ย มันปั๊มไม่ติด ปั๊มลงไป2 อัน เพราะหน้ามันไม่ติดแล้ว นี่ กล้องเรามันซูมไม่ได้อะโอเค เดี๋ยวเราไปหาตัวแบบดูก่อนนะ อันนี้แล้วกันนะ ขอวาดเป็นพวกนี้แล้วกันนะ เป็น2ตัวนี้ อันนี้เป็นซุมๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เป็นปลาวาฬ แป๊บนึงนะหยิบตัวก่อน อุ้ยมันหยบไม่ได้แล้วอะเพราะว่ามันเป็นโซฟา ลืมตัว มาเริ่มกันเลย เรากลัวเมมเต็มแล้วอะเดี๋ยวขอไปวาดแป๊บนึง เราให้ดูผลงานที่เราทำนะคะ
ใครทำ
แม่เราทำนะคะ แต่เราเขียนชื่อแบบ เราหัวเราะไงมันเละๆเด้อ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันต่อ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะอันงานก็เซโยเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราพูดผิดนะอันนี้ก็เซโย เละมาก อันนี้เราเขียนว่ารักแม่ที่สุดนะคะ ก็คืออันนี้มันเกี่ยวกับแม่นะคะ เพราะว่า เราดูแบบ อันนี้มันเป็นเรานะคะนี่ อันนี้เหมือนเป็นแม่ของเรา น่ารัก แล้วก็เย่เย่นะคะ ซึ่งเราเป็นคนพูดว่าเย่เย่นี่แม่บอกน่ารักที่สุดอะไรประมาณนี้เนาะ เฮ้ย เราจะเก็บไปดูนะคะ เราจะระบายสีนะคะ เดี๋ยวเราขอไประบายสีก่อนนะ ขอระบายแค่หัวใจก่อนนะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะมารีวิวต่อ เดี๋ยวเราจะมาระบายต่อเนาะ เพราะว่าเราเดี๋ยวเมมมันจะเต็มแล้วเนาะ โอเค เรางานเสร็จแล้วไง เราก็เลยมารีวิว เพราะว่าเดี๋ยวก่อนที่ พรุ่งนี้เราจะไม่ได้มารีวิว เพราะว่า การบ้านบานเบิกหัวแน่นอน พรุ่งนี้เห็นครูเขาว่ากันว่า เดี๋ยวมันใกล้สอบแล้วขอสั่งงานเยอะๆหน่อย เราไม่รู้สินะ น่าจะเป็นครูป.5 เพราะครูป.5 สอบกันแล้วเนาะ ที่ป.5 ปิดเทอมก่อนเรา เราปิดก่อนน้อง เอ้ยไม่ใช่น้องปิดก่อนเรานะคะ เสร็จแล้วนี่งานแบบนี้สวยมาก มันไม่รกกับเพื่อนๆ มันไม่รก โอเค ถ้าไม่ชอบนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้งานเสร็จแล้ว <gasps> ดีใจ โอเค บ๊ายบาย